ไม่
ไม่ว่าสิ่งมีชีวิตใดๆในกาแล็กซีมันจะมาขวางทางข้าไม่ได้
เราได้ตรวจเช็คแล้วไอ้หมอนั่นชื่อว่าเบนเทนนิสันซึ่งว่ามันมีโอเมทิกอยู่ที่เรากำลังตามหาอยู่
เจ้าออมนิทริกซ์ ตัวไปใช้เล่นฮีโร่ไร้สาระ
ไม่ต้องห่วงครับท่าน ผมเป็นคนอาสาเอาไปเอง ผมจะเอาเด็กนั่นมาที่เพื่อเอาหัวมันไปอยู่คารวะของท่านแน่นอนนะครับ
ข้าเดินทางมาไกลเกินกว่าจะถอยหลังกลับแล้ว ฉะนั้นออมนิทริกซ์จะต้องเป็นของข้า ไม่ว่าสิ่งมีชีวิตใดๆมันจะมาขวางทางข้าไม่ได้
ครับท่าน ผมจะเอามาให้เอง นี่คือชาที่ผมชงให้นะครับคุณเบนเชิญกินให้ตามสบายแล้วกันเพื่อได้ให้ฟักฟื้นให้ได้นะครับผมคุณเบนเทนนิสัน เขาไม่อยากพูดเลยเลยอะแต่ก็ขอบใจแล้วกันนะ เพราะตอนที่สู้มาไม่มึนหัวหมดแล้วอ่ะเออ นี่คือมาสเตอร์ ตอนนี้มีเอเลี่ยนตัวหนึ่งที่กำลังทำลายล้างเมือง ไม่ต้องห่วงครับมาสเตอร์ เดี๋ยวเราลุยเองครับผม ผมก็ไปแล้วครับผม แต่คุณยังไม่มีแรงพอแล้วผมก็เลยต้องพักก่อนนะแม่ครับ พักเปื้ออะไรฮีโร่ไม่มีวันพักเว้ยขอร้องเถอะ ให้ฉันไปด้วยเถอะคู่หู นี่คือหน่วยช่างกับปลาครับทุกท่าน ช่วยออกยพโดยด่วนแล้วผมขอนะขอรับ คุณคือเบนเทนนิสันใช่ไหมครับ ผมมันดีที่ปลื้มใจมาก ผมเป็น เอฟ ซี คุณเลยครับ แล้วเอาไงดีอ่ะปิดฉากมันไหมก็ช่างมันเนี่ยก็ขายตรงนี้แหละ แกหมดประโยชน์แล้วล่ะ ท่านได้ทำการเรียกข้าเพื่อกำจัดแก เพราะแกไม่มีประโยชน์ต่อไป จบแล้วล่ะ คงไม่มีอะไรมากๆพอแล้วล่ะ เอาล่ะจากนั้นก็ไปกว่า
กลับมาได้แล้วไม่ต้องสู้มันแล้ว
เฮ้ยหัวหน้าจะชอบขัดความสนุกจริงเลย ก็ได้ก็ได้ก็ได้วะ ถึงนะฉันจะไม่รู้ว่าแกเป็นใครกัน แต่สักวันหนึ่งเราได้เจอกันอีก <laughs> ไอ้ผู้นั้นเป็นใครกันแน่เนี่ย แล้วรู้เรื่องบอกว่าเป็นพวกเดียวกันแน่แต่ทำไมต้องฆ่าไว้กันเองนะครับ เริ่มสงสัยแล้วล่ะ